Good girl. แป๊บ Good girl ถึงแคนาดาแล้วลูก คนเก่ง Good girl หิวน้ำ กินน้ำ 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 Good girl <laughs> เก่งมากเลยลูก หนูเก่งมากเลยลูก อือหือ คือกินน้ำใหญ่ ว้าว เป็นไงมั่งหึเก่งมากเลย ถึงแคนาดาแล้วคนเก่ง เดี๋ยวรอทำ เดี๋ยวรอหมามิทำ permanent resident แป๊บเดียวนะลูกนะ เดี๋ยวจะได้ไปวิ่งเล่นแล้วนะลูก Good girl Good girl Good girl ฟ้าถึงที่สนามบินแล้วจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้กำลังนั่งรอเอ่อในเรื่องของ permanent resident เดี๋ยวเสร็จธุระแล้วถ้ามี Wi-Fi เดี๋ยวจะไปอัปโหลดให้นะจ๊ะเพื่อนๆ นะคะ คิดถึงทุกคนนะจ๊ะ แล้วเจอกันในไลน์นะจ๊ะ
I give NAFA a lot of credit for helping me extricate myself out of Thailand as well as I did.
เนี่ย ตีห้าครึ่ง <laughs> ดู ข้างนอก What time is it? อันนี้
Five thirty.
Five thirty ดู ตีห้าครึ่ง ดู ข้างนอกนี่ตั้งแต่ตีสี่ก็สว่างแล้ว ใช่ไหมตีสี่นะ Four
No, not
four thirty four thirty
maybe five.
Five
Yeah.
Sure? Are you sure?
I'm, I'm not sure. I don't know.
เพื่อนๆจ๋า ตอนเช้าที่แคนาดาประมาณแปดโมงกว่าๆ อากาศเท่าไหร่นี่วันนี้ ตอนนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ นี่นะคะ ยี่สิบองศาตอนเช้า ว้าว มายาเลิก ตอนนี้อยู่บ้านน้องสาวอยู่ Hello baby. Welcome to Canada baby. สวยมากดอกไม้ตอนเช้าๆ Good girl. เปปเปอร์เห็นเพื่อนไหมเห็นเพื่อนไหมนู่นน่ะวิ่งอยู่น่ะเห็นไหมอู้เอาเปปเปอร์ดูดูดูเพื่อนนู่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 นไปเร็ว ไปเร็วเอาไหมลูกนู่นเห็นเพื่อนไหม อากาศดีมาก เฮ้ยกรุงเทพ เบื่อเลยมาเจออากาศแบบนี้คนละแบบ ท้องฟ้าที่กรุงเทพไม่มีนะแบบนี้ เห็นเพื่อนไหมลูกเห็นเพื่อนไหม เอาไหมเอาไหมไปดูเพื่อนไป คนเก่งไป Good girl Good girl จะสองทุ่มแล้วดูตะวันยังไม่ตกดิน พาหมามาฉี่ไปลูกไป ไปไหนหนูจะไปไหน ไปไหนคะไปไหนคะ Go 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 to the park go come here come come sorry come on <laughs> come on สองทุ่ม คนยังออกกำลังกายอยู่ เห็นไหมจ้าเพื่อนๆ แป๊บ แป๊บ Who is it แป๊บ แป๊บ อืม เห็นไหมมีหมานู่นคนพาหมามาเล่น What is it? แป๊บ แป๊บ She doesn't get out.
No,
Hey.
Hello, hello.
because there's all these smells. There's a
Oh.
ขี้หมาเยอะเขาจะดมดมดมก็จะอยากดมตลอด
Hey, Bab.
บอย มันไปดม
Hello, baby. Bab, Bab.
Pepper's in her natural habitat. Look at her.
Isn't that cool? I mean,
Oh, okay.
Oh, oh, P.
Yep. Let's get a shot of that.
<laughs> oh, God. All right, Pepper.
Oh my God.
The look of shame.
All right, marking your your territory here in Canada, Pep. All right, lay it down, girl.
Come on, baby.
<laughs> She's so cute.
I'm here. Baby.
Go.
Come here.
Okay, never mind.
There, I, there were courts, but there weren't as many, I think. I don't know. Could be wrong.
Hey, baby.
Oh, wait, Dad, I wanna I wanna go on the swings. You film Pepper.
Hmm?
I'm gonna go on the swings.
ถ่ายวิดีโออยู่
What?
โอ้ยอากาศดีจังเลยอ่ะ ขอโทษนะ ที่ชีวิตกูอ่ะ ทำให้พวกมึงดิ้นแทบตายเสียเงินเสียทอง อะไรนะอะไรนะ เอาตีนข้างไหนดีอะใส่ อี เอ็ม ตีนข้างนี้ปะ หรือว่า ตีนข้างนี้ จะหมดอีกกี่บาทนะจ๊ะ ขอบอก พวกโง่ๆอย่างมึงอะตามกูไม่ทันหรอก กูจะบอกให้ จ่ายกันเข้าไปนะ โง่ก็คือโง่ ควายก็คือควาย จะเอาสองขาเลยดีไหมใส่ อี เอ็ม สองขาเลยดีไหม เอาตีน นี่นี่นี่ดูตีนดูตีน โอ๊ย ซ้อมใส่ อี เอ็ม มา เอาข้างไหนดีอะ เอาตีนข้างนี้หรือตีนข้างนี้ดี <laughs> อีหน้าโง่ สมน้ำหน้า โง่ดีนะ กะหรี่ก็คือกะหรี่นั่นแหละ ชั้นต่ำก็คือชั้นต่ำ โง่พวกมึงอะ สมน้ำหน้าวิ่งตามกูต่อนะจ๊ะ บาย <laughs>